Active Kid Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ไอกับน้องไอจะมารีวิว
ไหนมีอะไรมาให้เพื่อนๆดู
นี่เลยนะคะเป็นรถก่อสร้างแผงนะ
นี่เลยนะครับ
โอ้โห
คะ
ว้าว
มีทั้งหมด 6 คัน
ว้าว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 
แล้วก็มีลานด้วยนี่ไง
นี่นะคะ เป็นรถก่อสร้างแผงใหญ่เลย มี6คันนะคะ ไหนเรามาแกะกันเลยดีกว่า
โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลยคนละ3
คนละสามอัน
ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน
นี่ได้แล้วอันหนึ่งอันที่สอง อันที่สาม
โอเคหมดแล้ว
เอามา
แกะข้างในกัน
เดี๋ยวแกะก่อน นี่ข้างในกล่องก็จะเป็นแบบนี้
ต่อ
สีสันสวยงามมากเลย
ใช่ อันนี้จะเป็นรถตักนะคะ
แกะ
สีสันสวยงามมากเลยเป็นแม่สีมาเลยมีสีเหลืองสีน้ำเงิน
แม่แกะตรงนี้เลยนะครับ
สีแดง
แม่ครับแม่แกะตรงนี้เลยนะ
ครับลูก มีลานด้วยนะคะ หมายความว่าถอยหลังแล้วมันก็จะวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหม
จริงเหรอ
ไหนดูซิมีลานจริงหรือเปล่า เอ้า
ไม่มี
ไหน
นี่คันเป็นแบบ
แม่ขอดูซิ
เป็นลานถอย
นี้
ไหนบอกว่ามีลานไม่ใช่เหรอ
หน้า มันเป็นลานถอยหน้า
ไหนดูซิลานแบบไหน อ๋อ มันเป็นลานแบบนี้ค่ะลูก ลานแบบ เห็นไหมไปไวเลย <laughs> ไปไวมากเลย ไหน เดี๋ยวเรามาเรียงกันซิ ใช่ ของไอ้มีอะไรบ้างครับ
มีรถตักดิน
โอ้ เรามีรถตักดิน
นี่
โอ้โห
Three
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อันนี้นะคะอันนี้ก็ใช้ได้ยกกระบะนี้ได้อันนี้ก็ออกได้นะ
ใช่
นี่คือส่วนของรถ
อันนี้ก็เอาขึ้นมาหมุนแล้วก็หมุนได้360 องศาด้วย
ไหนจะเรียงครับของไอ้มีอะไรบ้าง
เห็นไหมครับ
หมุนลงมาแล้วก็กลับได้
เอากล่องลงไปก่อน
ทำไมพวกเราเป็นเหมือนกันเลย
นี่ใคร
ส่วนรถโม้ปูนนะคะตรงนี้ก็หมุนได้
ไหนใคร มีมากกว่าเพื่อน มีใครมากกว่าเพื่อน รถอะไรมากกว่าเพื่อนคะ
นี่
นี่รถตักดิน
รถตักดิน
แม่ขารถตัดดินตัวนี้
เดี๋ยวแม่เพื่อนดูรถตักดินใกล้ๆก่อน
มีกระจกดำนี่จำได้
นี่นะคะ รถตักดินใกล้ๆ ตัวตักดิน นี่ หมุนได้
เฮ้ยนี่ตัวนี้นะ
ตักได้ด้วยนะ
อันไหนเอาออกได้เหรอ
เห็นไหม
มุกปูนใช่ไหม
เห็นไหม หมุนได้
เอ๊ะอันไหนเอาออกได้เหรอ
ค่ะ
อันไหนเอาออกได้อะ
นี่ข้างหน้าสวยมากเลย
พี่อันไหนเอาออก
สีสันค่อนข้างสดใสนะคะ พลาสติกก็หนาพอสมควรเลย
ดู
นี่
ฉันเปิดได้
งั้นขอดูคันต่อไป
ต่อไป
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ โอ้ย รถกระบะ รถบรรทุก นี่ รถบรรทุกนี่นะคะ เห็นไหม สีอะไรเนี่ย
ว้า ว
สีฟ้า
สีเหลืองเขียว
สีเหลือง ฟ้า
เหลืองฟ้า แล้วก็ดำก่ำ
นี่นะคะตรงท้ายกระบะนี่ มันเท่ตรงนี้แหละ
เปิดได้
เท่ตรงที่ท้ายกระบะ ทำไมมันเอียงๆมันเปิดอย่างนี้ได้
มันเปิดได้
มาพอเปิดปุ๊บเราก็เทดินอย่างนี้ สู้
ไม่มีรถนะ
ดีจังเลย คันต่อไปค่ะ
คันนี้นี่เลยเป็นรถโม้ปูนตรงนี้ก็หมุนได้นะคะ
เป็นรถโม้ปูน
นี่ค่ะตอนนี้
รถโม้ปูนนะคะ ลูกโม่ก็หมุนได้เห็นไหม
ไม่ยากอันนี้แกะออกมาเป็นของพี่หยี ไม่น่าจะฝั่งนี้นะ
นี่สีแดง สวยสวยมากเลย
เอาแล้วเอาเลยเอากลับไม่รับคืน
พูดแบบ
นี่ข้างหน้านะคะ นี่ค่ะ อ้าว มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้ว
มีรถน้ำไง รถน้ำ รถน้ำ
ทำไมรถน้ำถึงต้องมีบันได
เพราะว่าทำไมรถน้ำถึงต้องมีบันได
คนจะได้ปีนไปยืน
เพราะว่าของจริงมันใหญ่มากเลยค่ะ แล้วคนก็ต้องไปเปิดน้ำ บางทีต้องไปเปิดน้ำจากข้างบนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วยัง
มีฝา
อ๋อ
ก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปเพื่อที่จะเปิดน้ำ
แม่อย่างที่นายคิดไว้เลย
มีสายยางด้วย เหรอครับ เหมือนที่ไอคิดไว้เลยใช่ไหม
ว่าน้ำปีนขึ้นไป ในพูดแบบนี้
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไป
เดี๋ยวมาเล่นกัน
แป๊บหนึ่ง เรามาช่วยกันตักใส่นี้กันดีกว่า
เย้
อันนี้ไว้ตรงนี้นะ
เย้เร็วๆ
ตักใส่เลย
ได้แล้วคำหนึ่ง
คำหนึ่ง เขาเรียกคำเหรอ
คำที่สอง
น้อยอย่าเบียดสิ
ฮะ เขาเรียกว่าคำเหรอ
คำที่สามคำที่สี่ แล้วก็คำที่ห้า ข้าวไม่กิน อันนี้หก
<laughs>
ห้าแล้ว นี่หก เจ็ดเลยคำที่เจ็ด คำที่แปด
ตักทางนี้
โอ้ยตักยากจังเลย คำที่เก้าคำที่10 <laughs> ลืมไปมีตัวช่วย <laughs> ตักใส่ทีละตัว แล้วก็เท เอาตัวนี้เท และตัวนี้ก็เท แบบนี้
อ๋อ มีหลายคนช่วยกันเลยเหรอครับ
ค่ะ
กี่คำแล้วเนี่ย
ร้อย
กี่คำแล้วถึงจะเต็มรถพี่รถบรรทุก
อยาก
ร้อยคำค่ะ
<laughs> มันไม่ใช่ร้อยคำ นี่ ดูสิกินเยอะมากเลย
โอ้โห ได้เต็มไปนี่เลยอ่ะน้องไอทำได้เต็มที่ตักเลยอ่ะ
เพราะว่าไม่ทำแบบนี้
อ๋อ
นี่ได้เต็มที่ตัดตรงเกินเลยตรงพ้นเลยอ่ะ
อืมอ๋อ น้องไอตักไว้ก่อน แล้วไอก็มาตักอีกคันหนึ่งเหรอครับ
นี่ไง
ครับ
นั่นแหละ พี่ยาหยีก็ได้เต็มเลย
นี่ตัก แต่ภูเขาใหญ่ๆ
อ๋อ
มัมปากเมื่อไหร่จะเต็มเนี่ย
เกลียดนิดนึงนะ
ได้เลย นี่คือเห็นในการ์ตูนตอนไฟนี่ทำรถเกี่ยวแบบนี้
ไหนเกลี่ยยังไงครับ
อุ้ย
อ้าวทรายหล่น
ไฟหล่นจริง
ซ้ายหล่น ซ้ายดื้อ
เพราะข้าวดื้อไงข้าวตก
นี่เดี๋ยวเกลี่ยก่อนเกลี่ยแบบนี้นะ
ใกล้ล้นแล้วไงมันเป็นแบบนี้
อ่าเดี๋ยวลองเทสิคะ
ยัง
ยังไม่เทเหรอยังไม่เต็มเหรอคะ
ใช่
ขี้เกียจเท พรุ่งนี้ถึงจะเท
โอ้โห
พรุ่งนี้ล้นไปถึงสวรรค์เลย
เคพอแล้วเดี๋ยวพี่เกลี่ยก่อน พอแล้ว
มันเต็มกระบะแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเกลี่ย
เดี๋ยวพี่กระบะยกไม่ไหว
แล้วก็ตาย
เคพี่ขอเทนะครั้งนี้
กระบะบอกว่า อ่า
เทเลยเทตรงนู้นเทตรงนู้นต้องไปก่อน
เทตรงนี้เทตรงนี้
ไม่ได้อย่า
เทตรงนี้ก็
ก็เด็ก แล้วป๊อกก็มาเกลี่ยทรายเหมือนเดิม แล้วเกลี่ยทราย
คิดว่าชนทรายมากกว่า
ไม่ว่าเกลี่ยทรายมากกว่า
เดี๋ยวกว่าให้เข้ากัน
นี่ดูแนวตรงภูเขาสูงๆได้เยอะครับ
อืม
หมุนได้360 องศานะ
เร็ว คำแรก คำสอง แล้วตัวช่วยมาช่วยไว้
ถือว่าถ้าเกิดใช้ตัวเชื่อมมันจะนานกว่า
ให้พี่ยังไข่เหมือนข้าวด้วยอ่ะ อีกแล้วคำที่สี่ แม่เล่นรอฮะ
<laughs> แม่รอเมื่อไหร่ทรายจะเต็มกระบะ
แต่ทำไมไม่ใช่ของตัวทรายใกล้เต็มเร็วๆ
เอาเลย
อ่ะขอพี่รถกระบะไว้ตรงนี้นี่จะได้เห็นชัดๆนี่อ่า
คำนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้คำที่ลอยแล้วมั้ง รถกระบะเติมอีกจานหนึ่ง
ทำไมกินจุจังเลยล่ะพี่รถกระบะคันเนี้ย
ก็ตาอ้วนไง
พี่ ต่อเอื้อนเติมน้ำมันไม่พอ
เอ๊ะมีแมลง
ต้องกินน้ำมันเยอะ
ใช่กินน้ำมันเยอะเพราะตัวอ้วน
พี่เปิ้มต้องกินน้ำมันเยอะๆ
แต่กินเยอะไปรถจะช็อต เพราะว่าเติมน้ำมันเยอะเกินไป
ล้นถัง
แล้วก็ช็อตเลยชื่อ
เหมือนเทนี่ไง
ไม่เห็นในการ์ตูนเขา ใช้ไฟฟ้าที่เสียแล้วช็อตเลยนะ ใช้เยอะมากเกินไปช็อตเลย ไม่จำได้ตอนนั้นหน้าแดงเลย
ใครหน้าแดงครับ
เคนี่
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ ไม่เห็นหน้าแดงแล้วอู้
เค
มีไฟฟ้าแล้วก็มีรอยรถด้วย
ทำให้เรียบเรียบให้เรียบเรียบ
กลายเป็นรถน้ำมันเลย
โอเคเรียบร้อย
จับ
คราวนี้พี่จะไม่อย่างนี้นะพี่จะเทแบบนี้
ดำได้
แม่ขอเทบ้างสิ
เปิดเลยเปิดเปิดเปิดโอ้มันไหลมันไหล
อ่ะ
มันไหล
เททางนี้สิโอ้อยากเห็นนะ
เดี๋ยวกันนะ
เด้อ ใจร้อนมาก
นี่ใจร้อนไปหน่อย
เอาใหม่ โอเคเต็มแล้วพี่ขอเท
เอางี้ดีกว่าคราวนี้เดี๋ยวแม่เทเองคราวนี้เดี๋ยวแม่
ยัง
ไม่เอาแม่ดีอยากที
เทเอง
นี่คำพิเศษ
เทก็ได้
เดี๋ยวฉันจะขอวิ่งโชว์ตัวหนึ่งรอบ
ว้าวลอยลอยลอยอาหารไก่
หวัดดี
นี่ไงเรื่องเหมือนเรื่องนี้นั้นไง
มู่หลานเหรอไม่ใช่ไม่มาโรยอาหารไก่
เปิดตรงนี้นะ แม่เปิดตรงนี้นะ
โรยอาหารไก่ทำไมอ่ะ
โรยไว้เป็นทางเลยเห็นไหมจะได้กลับบ้านมาถูก
อ๋อซันเทลกับโกรเทล
ใช่
ตรงนี้ตรงนี้มาเทตรงนี้แม่
แต่ตรงนี้อยากให้เพื่อนๆเห็น
มาเดี๋ยวพี่ยายเกียร์นะ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
จะทานแล้วนะคะ
ไม่ใช่ครับ
เร็วๆเกี่ยช้าจังเลย โอ้โหเกี่ย
อ้าวฝาปิดแล้วครับ
ฝาปิดเร็วๆแปลว่าอิ่มแล้ว แล้วก็ พออิ่มแล้วก็ไปนอนต่อ
โอเควันนี้พอกันแค่นี้ดีกว่า ยังไงถ้าชอบคลิปเราอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
และที่สำคัญอย่าลืมกด
กด subscribe ตรงนี้ด้วย
subscribe ตรงนี้ด้วย ตรงโลโก้ของพวกเราได้เลยนะคะแล้วก็ดูคลิปเก่าๆได้ตรงนี้เลย วันนี้ช่อง Active Kids Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะดูคลิปเก่าๆได้เลย
Active Kid Channel สวัสดีค่ะ ดู